ได้ราคาพิเศษไปเลยค่ะ จากราคาหน้าร้าน สองแสนเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้จัดโปรให้ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันค่ะ NISSAN MARCH ค่ะ ตัว S ค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้นะคะ สีดำค่ะ เกียร์ธรรมดา มาชมด้านหน้านะคะ ของเจ้า NISSAN MARCH ตัวนี้ค่ะ ด้านหน้าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ชมได้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี่คือได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ ตัวนี้แม็กใหม่ยางใหม่ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะคะ ปีใหม่ล่าสุดเลยค่ะ สวยๆเลยค่ะ เปลี่ยนให้ทั้งคันค่ะ พามาชมค่ะ ภายในนะคะ เดิมๆเลยนะคะ รถคันนี้ถือว่าสวยเลย กับเลขไมล์ที่ สามหมื่นแปดพัน นะคะ ร้านเราเปิดทุกวันนะคะ อยู่ที่ลำลูกกาคลองสองค่ะ จังหวัดปทุมธานีพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบสามก้านนะคะ สวยๆเลยค่ะ นี่นะคะ เลขไมล์ค่ะ ให้ดูเลยนะคะ ไมล์อยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบหก กิโลเมตรค่ะ แอร์นะคะ เป็นแบบมือหมุนนะคะ สวยๆ สภาพเดิมๆเลยค่ะ เกียร์นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ มีห้าเกียร์นะคะ หลังนะคะ กว้างขวางนะคะ นั่งสบายค่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เดิมๆเลยค่ะ คันนี้สวยมาก เราก็พามาชมด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ มีช่องเก็บสัมภาระค่ะ มีช่องเก็บสัมภาระ แล้วก็นี่นะคะ ยางอะไหล่ค่ะ เครื่องมือนะคะ อยู่ครบทุกอย่างเลยค่ะ นี้ให้ดูสภาพแบบดูสภาพของรถคันนี้เลยนะคะ โดยรวมนะคะ เราก็จะมาพามาชมห้องเครื่องนะคะ รถคันนี้นะคะ ห้องเครื่องค่ะ นะคะ มาดูได้เลยค่ะ ฝากระโปรงนะคะ เดิมๆเลยค่ะ น็อตนะคะ ชมได้เลยค่ะ นี่นะคะ สามารถดูได้เลยค่ะ ร้านเรานะคะ รับประกันให้เลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ผ่านการตรวจสอบเรียบร้อยนะคะ จาก Goo Inspection ค่ะ ได้เกรด A ค่ะ ได้ห้าดาวเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ สวยๆ รถปี สิบแปด สภาพนี้ ราคานี้ น่าใช้มากเลยค่ะ อย่านะคะ ท่านใดนะคะ ที่สนใจรถคันนี้ค่ะ แล้วก็มาจากคลิปรีวิวของเซลล์หน่อยนะคะ รับส่วนลดไปทันทีเลยนะคะ รถท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อมาที่โอโต้คาร์ค่ะ เซลล์หน่อยยินดีให้บริการนะคะ พูดราคาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ราคาขายหน้าร้านนะคะ สองแสนเก้าพัน บาทค่ะ ถ้ามาจากคลิปนี้รับราคานี้ไปเลยค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ NISSAN MARCH ตัว S ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดา ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ